สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้พี่พีมก็ มาแบบจะมาไวไปไวแล้วกันนะคะ ก็คือว่า หลังจากพี่พีมได้ใช้ ซี ซี ครีมตัวนี้ประมาณเป็นวัน ทำไมไม่เห็นนะ นี่ขนาดไม่ได้ใช้ฟิลใช้ตัว ซี ซี ครีมตัวนี้ประมาณได้ประมาณ สามสี่ วันนะคะ ผลตอบรับถือว่าเลิศมากค่ะ น่าจะแบบว่า น่าจะสว่าง น่าจะ เลิศมากค่ะ มันเลิศจริงๆ และยิ่งเราใช้กับอีตัว เซตา Professional Silicone Primer นะคะ มันจะเกลี่ยง่ายเลยค่ะ เพราะตัว Primer ตัวนี้พี่ให้ดูค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อซิลิโคนนะคะ เราลงก่อนแต่งหน้าค่ะ ลงไปนะคะ ลงนิดนึงค่ะ เท่าเม็ดข้าวโพดเกลี่ยเกลี่ย และทิ้งไว้หนึ่งนาทีค่ะ พี่พิมพ์ก็ลงอีตัว ซี ซี ครีมของ Chanel ตัวนี้นะคะ ซี ซี ครีมเสร็จนะคะ แล้วก็พี่พิมพ์ก็ลงด้วยแป้งฝุ่นของ Chanel อีตัวกระปุกนั้นขี้เกียจลุกแล้วค่ะ หรือว่าใครจะใช้แป้งฝุ่นอะไรของใครยังไงก็ได้นะคะ เสร็จพี่พิมพ์ก็ dust ด้วยตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ก็ใช้ปัด ตัว Le Beige ตัวนี้นะคะ ถ้าพูดผิดภาษาฝรั่งเศสก็ขอโทษด้วยค่ะ Healthy Glow Sheer Color ตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ใช้สี เอ็น สามสิบ นะคะ ลักษณะของมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ แต่พี่พิมพ์จะไม่ใช้แปรงตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ก็จะใช้แปรงใหญ่ๆปัดไปทั่วหน้าเลยค่ะ วนปัดแล้วก็วนๆหน้า glow หน้าแบบว่าหน้าเป๊ะเวอร์จริงๆค่ะ ยิ่งช่วงแบบว่าบ่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มันนะคะ แต่คือว่ามันจะผ่องนะคะ เออใช่ค่ะ คำนี้คือคำว่าผ่อง ก็เลยอยากจะบอกว่านี่แหละค่ะ ก็ แต่อีกอย่างหนึ่งพี่พิมพ์ที่อเมริกามันไม่มีขายค่ะ ตัวนี้ Le Beige ตัวนี้นะคะ อ่ะ เป็นแบบครีมค่ะ ที่อเมริกาเขาไม่มีขายค่ะ มีขายทางเอเชียแค่นั้น พี่พิมพ์เลยให้เพื่อนพี่พิมพ์ที่เขากำลังจะมาอเมริกาค่ะ ฝากซื้อตัวนี้เป็นครีมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ดูว่าตัวครีม Le Beige แล้วก็ตัวอีตัวแป้งแข็งตัวนี้ค่ะ ใช้ร่วมกันแล้วก็จะเด้งเวอร์ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันค่ะ ที่จะมาถึงอเมริกาประมาณวันที่เจ็ด พี่พิมพ์ก็จะได้ประมาณกลางเดือนหน้าละกันเนาะ อะไรอย่างเงี้ย กว่าชีจะแพ็คของส่งมาให้เราที่เมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ บางคนเห็นน้องบางคนใช้ตัว ซี ซี ครีมแล้วแพ้น้องที่รู้จักนะคะ ใครจะใช้ก็ ขอตัวทดลองไปใช้ก่อนนะคะ ขอแบบว่าบีบใส่กระปุกที่เคาน์เตอร์ไปแล้วไปลองใช้สักวันสองวัน ดีกว่าซื้อไปแล้วแล้วก็เสียเงินนะคะ โอเคค่ะ เราก็มารีวิวให้ดูกันแค่นี้นะคะ วันนี้ก็ สิ่งที่ใช้ดีแล้ว พี่พิมพ์ก็อยากจะแนะนำต่อ มันอาจจะเป็น มันอาจจะ มันอาจแพงนะคะ บางคนอะไรได้ไม่ถึง คุณน้องก็ลองไปหาอีพวกตัวที่มันเป็นแบบ Healthy Glow Sheer Color อย่างนี้มาลองใช้ดูนะคะมันอาจจะมีพวกเมบรุงเมบรีนหรือยี่ห้ออะไรว่ากันไปนะคะ แล้วแต่ budget budget ของแต่ละคนนะคะ ไม่ได้มาอวดอ้างว่ามีตังนะคะ ก็คือพี่พิมพ์มีเงินที่จะ support ตรงนี้ใช้ตรงนี้ได้พี่พิมพ์ก็ใช้ แต่ถ้าใครใช้ไม่ได้ก็ต้องไปหา อย่างอื่นใช้ แต่แนะนำไม่สนับสนุนให้ใช้ของปลอมหรือของลอกเลียนแบบนะคะ ตรงนี้มันจะทำลายผิวหน้าผิวอะไรของคุณนะคะ ใช้อะไรก็ต้องเลือกใช้ที่มันไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารทำให้ผิวขาวเกินเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องศึกษาข้อมูลนี้นะคะ บางทีท้องตลาดเดี๋ยวนี้ค่ะ ขายของในไอจงไอจีนะคะ มีทั้งของปงของปลอมของก๊อป กระโปรงกระเป๋าแล้วแต่แต่คือว่าสิ่งที่มันจะเข้าสู่ร่างกายเราค่ะ อยากให้ใช้ของจริง ถึงจะเป็นของจริงที่ราคาไม่แพง แต่เราก็ใช้ของจริงดีกว่า ใช้ของ ก๊อปที่เหมือนของจริง แต่ทำลายร่างกายตัวเราเองนะคะ ตรงนี้มันเป็นข้อเตือนใจนะคะ ถ้าอยู่ใช้อะไรที่เป็นสเตียรอยด์นะคะ มันทำให้หน้าพังได้นะคะ ขอเตือนไว้นะคะ ไม่ได้มาขัดแข้งแม่ค้านะคะ เตือนด้วยความหวังดีค่ะ แล้วก็มีคนเคยถามว่าหมวกที่พี่พิมพ์ใส่วันเสาร์นั้นหมวกของอะไร เป็นของยี่ห้อ Issue นะคะ เป็นของคนไทยค่ะ อยู่ที่สยามซอยสามนะคะ ร้าน Issue I S S U E นะคะ ไปตามใน Instagram ได้เลยนะคะ ของเขาก็จะเป็นคนไทยผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง ก็ สนับสนุนแบรนด์คนไทยดีที่สุดนะคะ ก็คือตอนนี้ฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ ขอแค่คนไทยสนับสนุน แล้วก็ใช้เดี๋ยวอีกหน่อยค่ะ อย่างเช่นพี่พิมพ์ใช้อีตัว Rose Bag ตัวนี้ใช่ไหมคะ คนที่อเมริกาเขาก็ชอบมากเลยค่ะ เขาถาม ฉันชอบ purse you มากเลย มันดูแบบว่า unique มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจไหมคะ ชอบอย่างนั้นอย่างนี้ เธอซื้อที่ไหน พี่บอกอ๋อ มันเป็นแบรนด์คนไทย มันเป็นหนังวัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ราคาก็ไม่แพงอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า โอ้โห เขาทำได้ดีมากเลยนะ การตัดยงตัดเย็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝรั่งเขาก็ทึ่งนะคะในฝีมือคนไทย แล้วก็หลาย ๆ อีกหลาย ๆ แบรนด์นะคะ อยากให้สนับสนุนคนไทยนะคะ จากที่น้องจะใช้อีพวกชนงชาแนลกุชงกุชชี่ก๊อปมิลินต่างๆ ของก๊อป หิ้วของจริงของคนไทยซะไม่ดี ใช่ไหมคะ ยังมีอีกหลายแบรนด์นะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ว่างๆถ้าพี่พิมพ์ ได้สนับสนุนแบรนด์ของคนไทยยี่ห้ออื่นอีกพี่พิมพ์จะมารีวิวให้ดูนะคะ ตอนนี้คือพี่พิมพ์พี่พิมพ์ in love กับไทยแบรนด์มากเลยค่ะ I love Thailand, so why I support Thai brand ค่ะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ จาก KAREN PEEM นะคะค่ำคืนนี้ขอตัวไปดูเรื่อง แค้นเสน่หาก่อนค่ะ นางมาแล้วค่ะ
เข้าใจค่ะ
ทำไมพี่เขาต้องไว้หนวดด้วยอ่ะ
ฉันแค้นคุณรักที่ฉัน
เท่มากเลยอะไรยังไง
ถ้ามาเป็นตัวอย่าง ป้าคงจะอยากนอนหลับ
แล้วก็ก่อนไปพี่พิมก็จะขอ
คนไม่มีหัวใจ
ขอบคุณทุกๆ follower นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ ขอบคุณ ที่ไม่ค่อยมีนักเลงคีย์บอร์ดเข้ามา วิจารณ์พี่พิมพี่พิมขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่พิมเป็นคนน้อยอกน้อยใจมากนะคะ หรือว่าหลังจากฉันพูดประโยคนี้ไปมันจะเข้ามากัน ก็ไม่เป็นอะไรค่ะ ก็ถือว่าเรามาอยู่ในพื้นที่ที่ผู้คนสามารถจะมาวิจารณ์ได้ ก็ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการ repost นะคะ บางคนบอกว่าดูไปแล้วก็ยิ้มไป พี่พิมพ์ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่พิมพ์ดีใจมากเลยค่ะ ที่ทำให้บางคนหลายๆคน เพิ่มรอยยิ้มให้กับหลายคน บางคนเขาบอกกำลังทะเลาะกับแฟน พอเปิดคลิปพี่พิมพ์วางไว้ทิ้งไว้ หัวเราะดีกับแฟน พี่พิมพ์ก็ดีใจนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งทำให้ชีวิตน้องๆทุกคน พี่ๆทุกคน เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับเสียง ของพี่พีมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดรายการเพลงกันนะคะ วันนี้ดีเจพีมก็ขอเสนอเพลง รักแน่นอกค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ แพรมาเยอะแล้วนะ โอเคค่ะ โอ เคค่ะ บ๊ายบาย